ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Puppuppuan นะครับ อยู่เกม Slamdunk นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเป็น gameplay นะครับ มากิสองนะครับ มากิสอง ปลุกเก้านะครับ
王者の勝利に疑いの余地。
เออเป็น gameplay ที่เอ่อผมเอามาจาก stream นะครับ ก็ไม่มีไม่มีเวลาที่อัดนะครับ ก็เลยขออนุญาตดึงจาก stream มาแล้วกันนะครับ โอเค ก็เรื่องของพรสวรรค์นะครับ ก็หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าอัพยังไงนะครับ <coughs> ก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอ่อ ก่อนอันแรกเลยนะครับ เลหนึ่งเลสองนะครับ อัพเลหนึ่งเลสองก่อนเลยนะครับ อย่างแรก จากนั้นเนี่ยมาที่ ulti เลยครับ ulti เนี่ยอัพหมดเลยนะครับ ไม่ว่าอันนี้ก็อัพนะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อส่งเลฮูปให้เพื่อนได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเล่นกับตัวที่ขอเลฮูปเนี่ยมันจะส่งแล้วไม่ทำไม่ขึ้นทำให้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยอัพหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเว้นช่องนะ อัพหมดเลยจนมาถึงตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถแบบว่าเล หนึ่งจุดห้า ส่งได้หรือว่าเลสามอะไรพวกเนี้ยคือเวลาเล่น ulti เนี่ยจะสามารถส่งได้นะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับ พออัพถึงเออราชาจู่โจมเสร็จเนี่ย ให้วนกลับมาอัพที่เลสาม นะครับ วนกลับมาอัพที่เลสาม อันนี้คือเล่นได้แล้วนะครับ ถ้าอัพตามที่ผมเล่นได้คือเล่นได้เลยนะครับ ก็ถ้าแนวทางต่อไปถ้าใครจะจะจะอัพต่อนะครับ ก็แถวแรกเลยครับ แถวแรกเนี่ยอัพจนถึง อันนี้เลยครับ สุดเลย นะครับ อัพจนสุดเลย เนี่ย ได้ใช้นะครับ อัพสุดเลย ก็คือแถวแรกนะครับ เออแถวแรก มาเลย ที่เหลือเนี่ยก็แนะนำว่าอันนี้ที่เหลือก็คือไป ศึกษาเอาแล้วก็แบบ ดูเอานะครับว่าอันไหนเหมาะกับสไตล์ตัวเองนะครับ การ steal การบล็อกอะไรพวกนี้หรือจะอัพ ulti เพิ่มนะครับ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า ulti ขั้นสุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะเอ่อ ได้ได้ได้ ulti สะสมของราชาจู่โจมกับตั้งรับเพิ่มบวกสองนะครับ ก็คือจะเก็บได้สี่ช่องนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน นะครับ จะได้มี ulti แบบเหลือๆเลย ถ้าสมมติเกมไหลนะครับ เออ ก็ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค มาเรื่องของ rune นะครับ rune มากี่สองนะครับ ก็จะเป็น rune พลังงานนะครับ พลังงานเริ่มต้น พลังงานสะสมนะครับ ก็เป็น rune นี้เลยนะครับ ชุดกลาง สามสิบสาม บล็อก สี่สิบห้า นะครับ เอ่อ พลังงานสะสม หกสิบ พลังงานเริ่มต้น ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าอันนี้ใครไม่มีเวล เวลแปดนะครับ ต้องเวลแปดนะ เวลเจ็ดเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีเวลแปดนะครับ ก็ใช้เป็น rune นี้ได้นะครับ rune พลังงานเริ่มต้นบวกห้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่บวกห้า เวลห้านะครับ เออ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แค่เวลห้าก็พอ นะครับ ส่วนบล็อกเนี่ยของผมก็เป็นบล็อกพลังงานสะสมนะครับ หรือคุณจะใส่บล็อกอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ หรือจะใส่ steal อยู่ที่สไตล์การเล่นเลยนะครับ อันนี้คือแค่ rune ที่ผมใช้นะครับ อันนี้ใช้ประจำนะครับ เอ่อ รุ่นใหญ่คอเซงเชียตั้งใจบล็อกแล้วก็ปณิธานนะครับ ก็เหตุผลที่ใส่พลังงานเริ่มต้นนะครับ ก็มากิเนี่ยเป็นตัวที่เอ่อต้องการ ulti ใน play แรกนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อมันต้องมีส่งเนาะ แล้วก็จะทำให้แบบฝั่งศัตรูแบบเขาเรียกต้องมาเดานะครับว่าเราจะหนึ่งส่งสองส่งนะครับ เพราะว่ามากิเนี่ยเป็นตัวที่ส่งได้ทุกจังหวะนะครับ ก็เลยแบบพอถ้ามี ulti ตั้งแต่ play แรกๆเนี่ยมากิจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคเรื่องของแผนนะครับมากิเนี่ยผมจะใช้เป็นสองแผนนะครับ ก็แผนสะสมนะครับ แผนความเร็วจากการสะสมพลังงานนะครับ หรือว่าเข้ากันอย่าง perfect นะครับ ก็แผนเนี้ยนะครับก็ที่อยากที่อันเนี้ยสำเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ อันเนี้ยคือเหมาะดีเลยสำหรับกับมากิสองนะครับ ความเร็วในการสะสมพลังงานนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามากิเป็นตัวที่เอ่อต้องการ ulti เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อจะได้เล่นง่าย ๆนะครับ ไม่ตันนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็เอ่อเวลา assist เพื่อนร่วมทีมทำแต้มได้นะครับ บุกเข้าเป้าจะเพิ่ม ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้ หก หก ครั้งนะครับ ก็คือ ได้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นเอ่อ ไลฟอร์ด เอ้ยไม่ใช่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนะครับ ก็อันนี้จะได้เอ่อช่วยให้ส่งเนี่ยไม่ไม่โดนตัดบอลง่ายนะครับ แล้วก็ส่งไวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับอ่า โอเคก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยครับ พลังงานสะสมมีผลยังไง เวลาเราทำแต้มได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเพิ่มเพิ่มพลังงานเยอะขึ้น หรือแบบว่าเราเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย อยู่เฉยๆพลังงานมันจะ <coughs> ขึ้นมาเร็วกว่าปกติ
เฮ้ย
<laughs>
ปาดหน้า
ปั่นหน้าเค้ก
อืม
สแต็กสแต็ก มากี่สองนี่ไงเล่นแล้วครับแชทผมเล่นแล้วผมเล่นแล้วใจเย็นครับทุกคน
ให้ผมยืน อื้อ
ดีครับทำวัดยังอืม นานแล้วครับ อ้าว
โอ้ย
สวยเลยสวยเลย สวยเลยพี่
โอ้ย
รีวิวมากี่สองไหมพี่ก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะเดี๋ยวจะทำคลิปรอติดตามครับก็คิดว่าจะทำรีวิวทุกตัวละครนั่นแหละ ไม่ทุกตัวละครหรอกยกเว้นพวกยาสุดะตัวตัวสำรองไม่ค่อยไม่ค่อยอยากทำไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
เฮ้ยขวางทางว่ะ
คือตัวปกติอาจจะทำแน่ครับ
อืม มองไม่เห็น
อ้าว กำลังกดอันตีเลย อืม
อืมอะไรนัดแตกมาแล้ว
จินสามถือเป็นแนว sup playmaker ใช่ครับจินสามตอนนี้เป็นแนว sup playmaker แล้วครับ ตั้ง <laughs> ตั้งชื่อคลิปมากี่สองเก่งกว่ามากี่สามได้ไหม <laughs> โอ้มันจะไอ้นี่เกินไปครับแชท มันจะ
よしよし、
จ่งแจ้งเกินไปเดี๋ยวโดน
いいぞ。
คนที่เขาเป็นเมน ว่าเราทำไงอะเราต้องเป็นกลางดิ <laughs> อ่าสามมากี่สามตัวไหนก็โกงกว่ากันอุมันคนละตำแหน่งเลยครับแชท นะครับเอามาเทียบกันไม่ได้ครับ
เอ้า
อะไรเป็นไหน
โอ้
โอ้ย ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ลง
โอ้โหพีไฟแล้วนะไม่โดน
ถ้าเจอกอและสองกดมาขีดสามเล่นเป็นแนวทางหน่อยครับเจอแล้วน่ารำคาญได้ครับได้ได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่ผมเลือกก่อนมัน ต้องให้คนอื่นเลือกก่อนทั้งนั้น
อุ้ย
หรือไม่ก็กดมาขีดสามมาเลยแล้วเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามกดกอและสองมาดัก
ไม่ลงวิจารณ์สวยพี่
เอ้ยมาแก้ทางเองอะ
任せてくれ。
อยากเห็นโทโจประกบจินคนเดียวจินสามประกบคนเดียวยากอยู่นะ
เออเออ เขาเขาโจมายืนกับพี่เขาโจมายืนกับพี่เขาโจไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงตอนเป็นเกมบุกอะนะ
แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละ
เกมบุกโจมายืนกับพี่
ตอนบุกอะพี่
เออ
ได้ได้ได้ <laughs>
อะไรวะนะ
お前は俺に勝てない。
มันเรื่องจริง <laughs> คือคือ คือผมไม่อยากเทียบอะไรขนาดนั้นแบบว่าคือไม่ใช่ว่ามากี่สามไม่เก่งนะ
任せてくれ。
มันเก่งอยู่นะครับแต่แค่แบบว่า
リバウンド桜木。
เจอระบบเป็นทีมอ่ะมันมันแค่ยากกว่ามากี่
リバウンド桜木。
มากี่สองมากี่สองเฉยๆเนี่ยตัดบอลอะไรมากี่สองก็มีแบบ
任せてくれ。
ระบบแต่มันเป็นระบบแมนนวล มันต้องกดเอาเองอ่ะ
お前は俺に勝てない。
มันไม่เหมือนมากี่สามแค่นั้นเอง
ทำไมมันส่งไม่ถึงผมสักทีวะ
คือถ้าสมมติว่าคนเล่นมากี่สองเขาเขาเอ่อกดกด skill เก่งกด skill เป็นอ่ะมันก็เก่งไง
王者の勝利に疑いの余地はない。
หรือถ้ามากี่สองเจอ comp เจอเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เก่งแต่มากี่สามมันไม่ต้องพึ่งเพื่อนขนาดนั้นไง
โอ้ย
เนี่ยดูดิ steal ไปเจ็ดอะแชท
全国制覇。
มันเก่งมากเลยนะ
面白い。
แนวทางการอัพมากี่สอง
任せてくれ。
ก็อย่างที่บอกครับเลสองนะครับเลสอง
どんどん俺にボールを回せ。
พออัพเลสองได้แล้วไปเอ่อ
โอ้ยเฮ้ย
ulti นะครับ ulti จนถึง
หมัดไม่โดนเฉย
ราชาจู่โจมนะครับ ราชาจู่โจมแล้วก็กลับมาอัพเลสาม
เอาไม่ลง
อืม
เอา
湘南が優勝するんだ。
ฮาเซสามถ้าวิ่งมันหมดแล้วมันสามารถกด ulti วิ่งต่อได้ใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับ
ได้
ได้ อ๋อเทโจบอกได้ครับ ผู้ดาสองน่าเล่นอยู่ไหมครับผมชอบกดโซโล่โดนแย่งสี่ยังน่าเล่นอยู่ครับตัวมันก็เก่งอยู่นะครับถ้าหยอดมันยัง
容赦するなよ。
ยังผมมองว่ายังโกงอยู่ แต่แค่แบบคนไม่ค่อยเล่นนะครับ
お前は俺に勝てない。
เพราะว่า เจอตัวสมัยนี้แล้วมันตาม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 ประกบยากนะครับ ตามไม่ทันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อืม
อืม
ไอหัวตั้ง
อืม อืม
うん、いい感じだ。
ผมชอบพี่เล่นเซนไม่ส่งพี่บอสครับ
王者の勝利に疑いの余地はない。
วิ
任せてくれ。何？
การที่
ตอนเล่นมากีสามเน้นเลสามหน่อยครับอยากเห็นจังหวะตบ ฮะ อ๋อให้ฝั่งตรงข้ามตบผมเหรอ
เออตบ <laughs> หาย
ผมผมไม่ตบผมไม่ตบฝั่งตรงข้ามง่ายกว่าไหมครับยาจอแดน
ナイスアシスト。もらった。本気を出すぜ。
อืมซัดก่อนเลยหมายถึงฝั่งตรงข้ามมาซัดกู เห็ดเมม อุ๊ยเอามากี่สองเหรอเอ้ยไม่ใช่ก่อนแรกสองเหรอโอ้ยเต็ง
まぐれがあるか。
อุ๊ย
勝つ。
คิดไงกับสอนคนอื่นมั่วๆครับมีช่องหนึ่งบอกว่าซากุสามใส่จำดีกว่าพลังงานเริ่มต้นเพราะซากุมันได้
絶対勝つんだ。
อืม ผมมองว่าอยู่ที่สไตล์ของตัวเราเองนะ แบบว่าจะบอกเขามั่วก็ไม่ถูกแต่ว่าคือถามว่ามันรีได้ไหมมันรีมันรีดีจริงนะครับ
俺が海南のリバウンダーだ。
แต่ว่า ถ้าถ้าสมมุติว่า
俺が海南のリバウンダーだ。
ในในจังหวะนั้นน่ะเพื่อนเราอาจจะตันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่รู้เราไม่รู้ไง เพราะว่า
天才。
แป๊บนึงนะ เพราะว่าแบบ มันมัน อันติมันจำเป็นจริงอะซากุในการในแบบต้นเกมอะ
まぐれがあるか。
แต่จริงๆก็อยู่ที่สไตล์คือถ้าคิดว่าเอ้ย ไม่ได้ใส่รูนพลังงานเริ่มต้นมาแล้วคิดว่าไหวก็ก็เล่นได้
上等だ。
สวยครับโย
このゲームは俺が制す。
まぐれがあるか。
เอ้านึกว่าไม่ถึงโอ้ยสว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 ย ลงลงเหอะจ้า นึกว่าจะส่ง โดดไปแล้วเกือบ โอ้โห มันลง
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
รู้สองก๊อปท่าไหนกงสู่เวลาเห็นมันก๊อปอะไรเลฟูฟุหนึ่งมันเลค่าได้อย่างไกล
私のことは。
ก็ต้องดูที่ตัวเราเจอด้วยนะครับ ว่ามันเจอตัวอะไรอ่ะ อ้าว กูหายไปไหน
なめんなよ。
มันจะมีท่าที่แบบว่าก๊อปมาแล้วมันโกงอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องดูอะว่าก๊อปเจอตัวอะไรก๊อปท่าอะไรมา
もらった。
まぐれがあるか。てめえ。
俺が海南のリバウンダーだ。
อืม ไมกี้สองใช้รุนครับรุนฟ้ายังต้องพลังงานสะสมมายุคนี้ ถ้าไม่อยากให้รีบล็อกคุมเกม เอ่อบล็อกพลังงานสะสมได้นะ ผมก็ใช้อยู่นะครับตอนเนี้ย
絶対に負けん。本気を出すぜ。見てやがれ。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
คือมากีสองมันเป็นตัวที่เน้นเน้นอันติพลังงานนะ โอ้ย
甘いな。
อุ้ยอุ้ยจอยลูก
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
โอ้ยเฟี้ยวโยเฟี้ยว
まぐれがあるかす。絶対勝つんだ。
มากี่สองเวลแปดใส่สีไหนคุ้มครับมีโควต้าแถวเดียว มากี่สองเวลแปด
もらった。
ใส่สีไหน มีเป็นสีด้วยเหรอ เดี๋ยวนะแชทงง หมายถึงหมายถึงรูนเหรอ
屈辱。
โอ้โห เฮ้ยเฟี้ยว
ナイスパス。
まぐれがあるか。
王者の勝利に疑いの余地は。
ถ้ามากี่สองความคุ้มให้เป็นรูนรูนพลังงานพลังงานสะสมครับเวลแปด โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay มากี่สองปลุกเก้านะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบไหมหรือยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนะครับหรือมีคำแนะนำอะไรก็
王者の勝利に疑いの余地は。
คอมเมนต์ได้เลยเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด sub ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กด sub เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปจะมาเล่นตัวอะไรหรือรีวิวตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ